สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมต้องขออภัยทุกท่านนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับไม่ได้มาหาคุณตาประมาณสองอาทิตย์
แม่ยายเสีย
ครับผม
ทำบุญเพิ่งเสร็จเมื่อเมื่อวานนี้เอง
ครับคุณตาครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
คุณตาแจ้งพิกัดฟาร์มอีกสักครั้งหนึ่งหน่อยครับ
ตรงวัดอังกันโคกบะเลง
ครับผมตาฝากเบอร์ติดต่อไว้หน่อยครับ
ศูนย์เก้าแปด หนึ่งหกศูนย์แปดสองห้าสี่
คุณตาสบายดีไหมครับ
สบายดีเนี่ยแต่มันยังไม่หายเหนื่อยกลับมาเมื่อคืนหมูออกลูกอีกเนี่ย
ครับผม
อดนอนมาสี่ห้าคืนแล้วนี่
นี่นี่
หมูออกนี่เมื่อคืนแม่สาวออกเจ็ดตัว
โอ้โหเจ็ดตัวแม่สาวผสมเองอะไรเองทั้งหมดนะครับคุณตานะครับผม
ไม่ตาย ไม่ตายสักตัวอันนี้ใส่เลนดูบางนิดหนึ่ง
ครับ
ถ้าเลนมันจะบางแต่ยาว
บางคนว่าทำไมคุณตาเลี้ยงหมูชิวเหลือเกินเดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับนี่ครับ
อ่าก็นี่ดู
ดูครับ
ตาให้กินข้าวมื้อเดียวตอนเย็น
นี่ครับ ครับโอ้โหนี่ครับ
ดูมันนอนนี่ด้วยลูกออกวันที่วันที่เจ็ดเดือนเดือนนี้เดือนที่แล้วเนาะ
อ้วนตับแล้วตา
ดู
ครับผมดูหลับปุ๋ยกันหมดเลยนะครับผม
โน่น
เลี้ยงชิวๆด้วยนะครับผมหมูอินทรีย์ด้วยนะครับคุณตานะครับผมอ่า
มันทำบุญยายก็ได้หมูที่บ้านนี่แหละ
ได้หมูนี่เองนี่
ก็สี่ตัว
ครับผม
ไอ้มีแต่ร้อยโลร้อยโลแหละ
โอ้โห
หมดไปสี่ตัว
อ๋อชุดขุนที่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมตา
อ๋อนี่ <laughs> ดวงดีไป
โอ้ผมเห็นแล้ว ครับผม
แต่ว่าถามว่าเอาแล้วทำไมทำบุญแม่เอาหมูตัวเองก็พอดีของเรามีแล้วเนาะ
ครับผม
สัตว์มันก็อาสาอาหารของคนไม่ใช่วัวควายมันใหญ่
ครับ
หมูก็ดูเนี่ย
อ่า
ลูกหมูตาเนี่ย
ตาแกเลี้ยงชิวมากนะครับ
หมู ลูกหมูเดือนเดียวดูกุปุกลุกนี่ดูหลังนี่
<laughs> กระปุกลุก
วู้เอาไปทำพันธุ์ได้
นี่กระปุกลุกกระปุกลุก
ดู ดูใหญ่ก็ใหญ่
ใหญ่ก็ใหญ่
จับก็ไม่ร้องดู
<laughs> เนี่ย
ตายังไม่ได้เรียกฟาร์มหมูทั้งคืนก้าวข้ามมานี่กางเกงขาดเลย
คุณตากินข้าวยัง
กินแล้วออกไปกินเสร็จแล้วออกมาเมื่อกี้เนี่ย
นี่ครับผม
อืม เลยยังไม่ได้อาบน้ำ
น่า ครับ
นี่ดูมันออกเมื่อคืนนี้แหละ
โอ้โหแข็งแรงทุกตัวไหมตา
แข็งแรงทุกตัว
นี่ตัวเมียกี่ตัวครับ
ยังไม่ได้ ตัวเมียสี่
ตัวเมียสี่
ตัวผู้สาม
เมื่อกี้เห็นคุณตาเล่าว่าอะไรจากคนจากลาวอ่ะ
คนจากเล่า
ครับผม
เขาดูคลิปนี่แหละดู YouTube เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ว่าตาอยากได้คนเลี้ยงหมูไหมเขาเคยเลี้ยงหมู
อืม
เขาไปตัดทุเรียนอยู่นู่นนราธิวาส
โอ้โหภาคใต้เลย
อืมเขาบอกว่าเขาจะขึ้นรถมาเดี๋ยวมาวันไหนเขาจะโทรมาบอกทีเห็นจะมาคืนนี้มั่ง
ครับโอ้โหจะได้คนเลี้ยงหมูแล้ว
อืมจะได้ช่วยเลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรอ่ะ
ดูจาก YouTube เลย
เขาว่าดู YouTube เขาก็ได้เบอร์จากตานี่
นี่ ผมบอกเลยว่า เอฟ ซี เนี่ยอยู่ทั่วประเทศนะครับผมเมืองนอกก็มีนะครับผมอ่า
ประเทศลาว เอาเมืองนอกโทรมาบ่อยแต่คนไทยแหละแต่ไปอยู่เมืองนอก
ครับ คุณตาครับอันนี้เป็นคำถามของ
อ่ะ
เอฟ ซี นะครับผมฝากถามมาหลายวันแล้วครับผม
ได้เลยได้เลยได้เลยอ่ะ
พอดีวัวเขาอ่ะคลอดลูกมาแล้วลูกไม่แข็งแรงไม่ยอมลุกเลย
อ๋อ อย่างนี้ มันไม่ลุกเลยมันทำยังไงได้รอดล่ะ
ครับผม
นี่แหละพระวัวท้องอ่ะ เราต้องฉีดไอ้พวกคาโตซานพอมันท้องได้สองเดือนนะ
ครับ ครับ
ฉีดไปเลยยี่สิบหรือสามสิบอ่ะ
ครับ
ทิ้งไว้
บำรุงไว้ก่อน
บางฉีดครั้งเดียวก่อน
ครับผม
และพอใกล้จะคลอดพอได้แปดเดือนนะ
ครับ
ฉีดอีกเข็มหนึ่ง
อืม
คลอดและลูกวิ่งเลย
ครับ
ของตาก็เป็นตัวหนึ่งตามัวแต่ยุ่งยุ่งอ่ะ
ครับผม
มันท้องตาก็ไม่ได้ฉีด
อืม
คลอดมาก็ไม่มีแรงเพราะหญ้าช่วงนี้หญ้าก็ไม่ค่อยมีอ่ะ
ครับผม ครับ
พอเราก็ไม่ได้ฉีดบำรุงเกิดมาแบบนี้แล้วก็มีทางเดียวอ่ะ
ครับผม
ถ้าเป็นไปได้ ต้องบีบนมบีบนมแม่มันได้ลูกกินมั่งไหมอ่ะ
ครับผม
ถ้าบีบได้ก็เอากินดีมีชัยอ่ะผสมให้แม่มันกิน
ครับ
ที่ตาอยู่ได้ ตาก็ไม่ลืมบุญคุณเขาอะไรกินดีมีชัยอ่ะเพราะตากล้าเลี้ยงหมูนี่ตรงเขาตายหมดแล้ว
ครับ ครับ
เพราะคนที่เลี้ยงกินดีมีชัยนี่ไม่ตายเลย
ครับ
สอง หมูกินดีมีชัยหรือวัวกินดีมีชัยเนี่ย
ครับ
มันจะไม่เครียด
ครับผม หลับสบายจริงๆ
ก็ดูดูดูเอาเอานี่ ตาไม่เคยให้ข้าวเช้านะ
<laughs> ครับผม
ตาให้ข้าวแต่ตอนเย็น แต่เช้าตาจะตักแต่น้ำให้กิน
ผมไม่เคยเห็นคอกหมูที่ไหนแบบเงียบกิ๊บขนาดนี้นะครับ
เอาดูเอาดูเอานั่นนอน
โอ้โห นี่
ละเนระนาด
อยู่ฝั่งนู้นก็มีนะครับ ฝั่งนู้นก็มีม้าด้วย
นั่น และใครสนใจอยากศึกษาเลี้ยงหมู
อ่า ครับ
มัน นี่นี่เลี้ยงแบบคนจนนะไม่ใช่ว่าเลี้ยงแบบอาเซีย
ครับผม อืม
ต้องเสียเวลาสองปี
ครับ
ถึงจะได้ผล
ในการทำแม่พันธุ์
อ่ะก็ตอนแรกเราจับมาเรามีเงินน้อยเนาะ
ครับผม
เราจับมาสองตัว
ครับ
หมูจะทำแม่พันธุ์ได้จับลูกหมูมามันต้องเจ็ดแปดเดือนถึงสิบเดือนน่ะ
ครับ
ค่อยทับแต่จะทับแต่เล็กอ่ะตาทับแม่เล็กอย่างนี้มันออกทีละสามสี่ตัว
ครับ
เหมือนแม่นี่ ไอตอนแม่ของมันอ่ะตาทับใหญ่มันออกสิบสี่นะ
ครับผม
อันนี้เมื่อคืนมันตาก็เห็นมันโตอย่าตาเร่ง
อืม
อาหารหน่อยมันก็โตเร็ว
ครับผม
ตาทับนี่มันก็ยังได้เจ็ดตัวเองก็เนี่ยไอ้กินดีมีชัยเนี่ยมันทำให้ลูกสมบูรณ์
ครับผม
มันไม่เครียด
ครับ
ก็ดู สวยดีเสมอเปรียบมันก็เล็กกว่านิดนึงเดี๋ยวโตไปมันก็กินไล่กันแต่แต่เลนมันจะยาวอย่างนี้แหละ
อืม ครับผม
ถ้าดูหลอกมันจะล่ำนี่
อ่า
แต่หมูขุนถ้าเป็นไปได้ก็ให้ใส่ดูหลอก
ครับ
มันจะได้เนื้อ
ครับผม
อืม
โอเค อันนี้คือคำถามของ เอฟ ซี อีกอีกอย่างหนึ่งครับตา ถามมาหลายวันแล้วเหมือนกันนะครับ
เอาเอา ครับผมเอา
ฟังมาถามว่าถ้าเราอยากจะเลี้ยงวัว เลี้ยงตามใจตัวเองหรือว่าจะเลี้ยงตามที่ตลาดต้องการครับตา
ก็ต้องศึกษาสิ
อ่า
ว่าช่วงเนี้ย กระแสไหนมันมาแรงอ่ะ
ครับผม
แต่ตอนนี้ตาแนะนำให้อ่ะก็ต้องเอาสายพันธุ์เนื้อแหละ
สายพันธุ์เนื้อ
เล่กับวากิวอะไรอ่ะโกเบอะไรสามอย่างเนี่ย
ครับผม ต้องไปทางเนื้อเลย
ทางเนื้อ
ครับผม
แต่ถ้าจะเลี้ยงสวยงามก็ได้แต่ว่า คนซื้อมันน้อย
ครับ
มาอันนั้นเลี้ยงไว้ดูเล่น
ครับผม
คนมีตังค์แล้วเลี้ยงไม่ขายอ่ะ
อืม
ถ้าขายก็ได้ตัวเป็นแสนก็เขามาแย่งขอซื้อมันก็ได้สิ
ครับ
เออแต่ถ้าจะเลี้ยงเป็นตลาดก็ต้องเอาพวกพันเนื้อ
อ่า อันนี้ไม่ได้เป็นการพูดโจมตีอะไรนะครับผมเป็นการคุยเรื่องจริงนะครับอ่า
เอาไม่ได้ตีใคร อ้าวเรื่องจริงไม่ได้โจมตีเขาเลยแต่
ครับผม
ผมเองก็อยากเลี้ยงสวยอ่ะสักสองสามแม่แต่ผมยังไม่พร้อม
อืม ครับผม อ่า
อืม
ตายังไม่พร้อม
ก็ยังไม่พร้อมเพราะ
ครับผม
ตาต้องใช้เงิน
ทุกอย่างต้องอยู่ที่เนื้อใช่ไหมตา
อืม
นี่
นั่น
อันนี้คือคุณตามองตั้งแต่แบบตั้งแต่ก่อนนู้นเลยนะครับผม
ก็ตอนก่อนนะใครก็แล้วแต่ตาก็ไม่ได้ไปโจมตีของวัวสวย
ครับผม
วัวสวยอ่ะ พวกอาเซียมันเยอะแหละ
ครับผม
แต่อย่างตาเนี่ยมันเป็นวัวเนื้อ
อืม
อืมอืมแต่บามันก็พอได้แต่ว่าจะให้ดีจริงๆมันสู้พวกวากิวไม่ได้
ครับผม
เพราะตลาด
เนื้อพรีเมียม
อืมไอ้นั้นมันเป็นวัวขึ้นตลาดแล้วขึ้นเขียง
ครับ
เนื้อแทรกแต่ก็ต้องเลี้ยงดีอ่ะให้กินแต่อาหาร
ครับผม อืม
ตาก็เลี้ยงตามมีตามเกิดเนี่ย
ครับผม
อืม แต่ตาเลยว่ามันยากไล่ไม่ทันแล้วตาเลยหันมาเลี้ยงหมู
ปีนี้รู้สึกว่าเหนื่อยกว่าปกติหรือว่าไงตา
ก็อายุมันก็ แก่ขึ้นแก่ขึ้นเจ็ดสิบห้าขึ้นแล้ว
เจ็ดสิบห้าเลยใช่ไหมเนี่ย แข็งแรงขนาดนี้นะครับผม
ปีหน้าก็เจ็ดสิบหกแล้ว
แต่พวกคุณตานี่แข็งแรง number one เลยนะ <laughs> นี่
ก็ไม่เป็นไรนะ
ครับผม
ก็เนี่ยตาก็กินเนี่ยกินดีมีชัยตลอด
<laughs> อันนี้อันนี้คือผมไม่แนะนำนะครับผม
แล้ว เอา ไม่ต้องเชื่อใคร ตาเชื่อตัวเองเพราะขนาดน้ำเหม็นเหม็นไอ้น้ำสกปรกอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตาผมก็แจ้งอย่างนี้ก่อนว่า
อ่า
คือตัวนี้เขาไม่ได้ให้เอาให้คนมากินนะครับ ต้องขออภัยนะครับผมแต่อันนี้คือคุณตาแกเอามากินเองนะครับ
ไม่ก็คืออย่างนี้
<laughs>
ผมเห็นน้ำเหม็นเหม็น
อืม
เราตักมาครู่หนึ่งเราใส่ไปละสองสามช้อนน่ะ
ครับ
น้ำมันก็ใสแจ๋วเอ้า
อืม
แต่ร่างกายเราสกปรกอ่ะนึกออกยัง
ครับผม
พอกินเข้าไปมันก็ไปฟอกล้าง
อันนี้คือในมุมมองของคุณตานะครับ
อ่า และไก่อ่ะไก่มันปอดตับมันเล็กนิดเดียว
<laughs> ครับ
มันหายใจไม่ออกครอกครอกไอ้ต้นโควิดอ่ะนะ
ครับผม
แล้ว ผมนอนไม่หลับอ่ะมันไอมันเยอะขี้เตเลดมันเยอะ
อืม
เห็นไก่มันครอกครอกตาก็เอาสลิงดูดไปสักสองสามทีซีอ่ะนะ กรอกเช้ามันก็หายหน้าแดง
<laughs> ครับผม
ตาก็เลยกิน
ครับ
อืม